โอเคกลับมาครั้งกับ ไม่ใช่รายการKevin for TV TH นะครับอันนี้ก็เป็นการเปิด channel ใหม่นะฮะในเกม McPixel นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่น McPixel กดปุ่มไปเลย ติดSOS Pixel McPixel จะมาเล่น story mode เตะไปเตะเตะ เตะ จะมีฟรี DLC ให้เล่นนะ โตะโตะ ต้องเล่น chapter เด็กครับ จับโยนใส่หลุมครับ ปิ๊บ เอ้านึกว่าจะโยนใส่ ปุ๊บ จะมาเล่นอันแรกเลยนะฮะ เข้าไปเบย chapter 1 ลาว 1 Save the day เยี่ยม ดีเลยแฮะ McPixel ระเบิดนี่ว่ะ เอามายัดตรงนี้ได้ไหม อร่อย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 ตูม เอ้าผ่านเฉยอ้าวกำ เอ้าผ่านได้ด้วยครับ แย่ เยี่ยม อันนี้ไม่ได้ดูคลิปพี่เอกเลยเนี่ย เล่นมั่วนะครับ อะไรเนี่ย อ่ะ พยาบาล เตะเตะฟาด ตูม McPixel โห ตึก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 โตตึกโตตึกโตตึกโต McPixel เอ้าระเบิดอยู่ตรงหัว พระครับ มีระเบิดอยู่ครับ พระ ตูม โอ้ยปวดหัว เกมนี้สามารถทำลายสมองคนได้ ง่ายดายครับ โตโตตึกโตตึกโต กระดูกมายัดใส่วัวเลย ยัดยัด โอ้ยมันรักกูหรือนี่ ตูม เอ้า เรามันจะทำอะไรได้เนี่ย อะไรนะด่านรถไฟ McPixel ไม่ต้องขึ้นมาตลอดก็ได้ นี่มัน ลุงลุงลุงเตะลุง อ๋ออันนี้ไปคาบไหมเนี่ย คาบระเบิด ตุ้ม กำ McPixel น่ะ ตึง ตึงตึงตึง ตึกตึก ตูม อะไรวะเนี่ย งง McPixel เร็ว ไปพยาบาล เอา ผ่านเฉย เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เยี่ยม แล้วก็มาที่ศาลาคุณตาครับ McPixel ทำไงเนี่ย เอ้า ไปเปิดของเขาอีก อ๋อหุ่นมีชีวิตด้วย มีชีวิตด้วย เดี๋ยวในภูเขาไฟนะครับ ทำไงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องหรือเปล่า เตะ ตูม เอ้า อะไรเนี่ย รถไฟแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึก สวัสดีครับลุง เย่เย่เย่ ตูม จะไปเตะหน้าเขาทำไม โอ้ จะไม่ผ่านแล้วเนี่ย McPixel เด็กเด็กเด็กบวกนี่ อะไรเนี่ยงง เอ้า เอ้าบูม งง ตึกโตตึกตึกโตตึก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  แล้วมันระเบิดมันอยู่ตรงหัวพระอะ ระเบิดลนเนี่ยร้อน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 พี่ชิวอ้าว ไม่คาดคิด ไม่คาดคิดแล้วก็ผ่านนะครับ แล้ววัวเนี่ย วัวทำไงเนี่ย เอาวา เอ้าจะไปตกลาวาทำไม เอ้าไอ้บอกเฮ้ย ตกลาวาแล้วผ่านแล้วท่านผู้ชมวันนี้ผมไม่ได้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้เลยครับ เอาเตะเตะ โดนกัดแล้วก็ตูม อ้าวกำ ผ่านเฉย What the โบนัส ถึงโบนัสหล่อลาว โบนัสลาวทำอะไรเนี่ย ตูม กำ แล้วมันจะผ่านไงด่านโรงเรียนเนี่ย เอามีระเบิดอยู่นี่นี่มา เอาระเบิดตูม กำ อีกแล้วท่านผู้ชมแก no ทำไงครับเนี่ย เด็ก ตูมโรงเรียนเราปลอดภัยแล้วเย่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  เอาผ่านเฉย ตึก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 เข้าไปเลย โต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  Chapter 1 Round 2 Boom boom เอาอ่านไม่ทัน Save the day ตึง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 ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ ปาร์ตี้ McPixel เอ้านี่มันเอวิส แอปเปิลนะ เอาไป scratch แผ่นใน ตูม โอ้อดได้เลย ตึ๊ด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 นี่ใครเนี่ย ตึ๊ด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  ลงเอา ใส่ เอา เอา อย่ามองว่าผ่าน เอากำผ่านเฉยนะผม แล้วก็มาสระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำมันต้องมีระเบิดอย่างแน่นอนชัดเจน ตึ๊ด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  เราต้องให้ลุงครับลุงเขา อาบน้ำตูม ตูมน้ำหมดเลย โอ้ได้โบนัสเลย นี่มากำแพงเมืองจีนเหรอ ตึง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  อ่ะผมมีของมาให้ ตูม McPixel แล้วก็มาที่เครื่องบินครับ ตึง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  เอ้า มีงู เอ้าอย่าบอกว่าผ่านเฉยอะ ตูม McPixel ผมมาที่เกาะ เอ้ามีคนหนาวอยู่ นั่นเนี่ยมีระเบิด ตูม โต ปาร์ตี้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 ล็อก เอาแอปเปิลมาผม หัวไอวิทมีระเบิดอยู่นะฮะ เอาแอปเปิลกินไหม กินดิ กิน กินกินบอกให้กินบอกให้กิน ไอวิทอะเอาแอปเปิลมา เฮ้ย แอปเปิลมา ตูม เอา กำ ถึงโต๊ะถึงตึงถึงโต๊ะถึงตึงถึงโต๊ะถึงตึงถึงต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 ึง นั่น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  ว่ายน้ำดีกว่า อีเฮยัปปี้ยัปปี้ยัปปี้ ตูมเอ้าเฉยผ่านเฉย โอ้ย มาที่กำแพงครับผม McPixel อันนี้อะไรเนี่ย ตึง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  หยอดบัตร ติด บุ่ม ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาที่ด่านเครื่องบินนะฮะ ก็ หยิบนี่มาหยิบพวกมา เอางู ตุ่ม McPixel ก็มาที่เกาะน้ำแข็งครับ อ่ะนาย เฮ้ย ตูม no มาที่ปาร์ตี้ล็อกอีกครั้งครับ มีแอปเปิลอยู่อันหนึ่งฮะ เอามาให้นี่กิน มันก็ อ่ะมันก็เหมือนเดิมอะครับ มันก็เหมือนเดิมมันจะให้เราทำอะไรเนี่ย กลับมาที่กำแพงเมืองจีนต่อครับ นะ เอา บึ้ม โอ้ยนะ มาไปเซล ต้องเอาระเบิดออกจากที่นี่ เย้ ผ่านด้วย What the fuck ตูม แล้วก็เหลือแต่ด่านไอ้ปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้มันต้องทำยังไงครับเนี่ย อ่ะ ลองเข้าไปเตะไอ้นี่ดิ เตะ เตะ เตะมัน ฟางฟิว เย้ ในพิเซลผ่านด้วยอีกด่านอีกสองด่านเหรอ คืองงก่อนนี่ฮะว่าทำยังไง หยิบอันนี้มาก่อนดิ แล้วก็ให้มัน ให้ดิเอาไปเอาไป งั้นยัดใส่นี่ อู้มานี่ แล้วก็ผ่านครับท่านผู้ชมครับ เป็น อะไรวะเนี่ยโอ้แต่เนี้ยนะครับ อันนี้คือคลิป ลองเราจะจบ part 1ด้วยคลิปอันนี้ครับ กำ ตูม โอ้ย โน หามาเลยแต้ม